ตาเขียวและหงวน จัดเตรียมอาวุธพอที่จะหาได้ ตาเขียวนั่งก่อกองไฟรอกระหังอยู่หน้าบ้านอย่างไม่มีความหวาดกลัว ทั้งสองนั่งรอกันจนดึก ก็เห็นผีกระหังบินไปมาอยู่เหนือบ้านของตาเขียว ก่อนจะบินโฉบลงมาตรงหน้าของทั้งคู่ ไอ้เขียว เอ็งรู้มาตลอดว่าข้าเป็นกระหัง แต่ข้าก็ยังไว้ชีวิตเอ็งไว้ แต่มาวันนี้เอ็งกลับหักหลังทำร้ายข้า ส่วนใครที่มันเห็นหน้าข้าแล้ว คนนั้นมันก็ต้องตาย ผีกระหังตะก่ำพูดจบ ก็จับสากตำข้าวอันใหญ่ฟาดเข้าร่างของหงวนจนกระเด็น ส่วนตาเขียวเองก็ไม่รอช้าจับปืนขึ้นมาลั่นใส่ผีกระหังร้าย ตาเขียวรู้ดีว่าแค่กระสุนปืนธรรมดาคงทำอะไรผีกระหังตะก่ำผู้มีวิชาอาคมไม่ได้ แกจึงใช้มีดหมอลงอาคม วิ่งเข้าไปต่อสู้กับผีกระหัง แต่ก็ไม่สามารถสู้แรงของมันได้ ในตอนที่กำลังจะเสียท่า ตาเขียวแกก็ได้คว้ามีดหมอแทงเข้าไปที่กลางลำตัวของผีกระหังตาก่ำเพื่อนเอ้ย ยกโทษให้ข้าด้วย พอผีกระหังตาก่ำสิ้นใจ ร่างของตาก่ำนั้นก็แหลกสลายลงไป กลายเป็นเถ้าถ่านในทันที ราวกับโดนวิชาอาคมกัดกินร่างกายมาตลอดหลายปี จริงๆแล้ว ตาเขียวแกรู้มาตลอดว่าตากำผู้เป็นเพื่อนนั้นกลายเป็นผีกระหัง และได้มีโอกาสตักเตือนไปหลายครั้ง ว่าถ้าออกมาหากิน ก็ห้ามทำร้ายและสร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้าน แต่หลังๆมานี้ พอตากำแกแปลงกายเป็นกระหังแล้วนั้น เดรัจฉานวิชาก็ครอบงำแกจนแกควบคุมตัวเองไม่ได้อีกต่อไป ตาเขียวเห็นอย่างนั้น ก็ต้องจัดการตากำ ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป และนับตั้งแต่วันนั้น หมู่บ้านหนองแบงและหมู่บ้านใกล้เคียง ก็ไม่มีใคร เล่าว่าพบเจอผีกระหังอีกเลย และเรื่องราวความน่ากลัวของผีกระหังก็ค่อยๆเงียบหายไปตามกาลเวลา